สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมคลิปนี้ทุกท่านนะครับ วันนี้นะครับผมจะพาท่านผู้ชมครับออกมาตามหากวางกันที่สวนลำไยนี่นะครับ หลังจากที่ผมบ่ได้หาเมินนะครับ เนื่องจากว่าผมไปหาเห็ดมานะครับ โอเคครับ เดี๋ยววันนี้นะครับ ผมจะลองมาเขย่ากวางดูนะครับ ที่สวนลำไยนี่นะครับ มาดูกันว่าวันนี้นะครับ ผมจะได้กวางตัวใหญ่ๆกลับบ้านก่อนะครับ นี่ครับท่านผู้ชมครับ ต้นนี้มีอยู่สามตัวครับ ตัวน้อยอยู่ กวางน้อยครับ นี่ สองตัว กวางแม่ตัวหนึ่ง กวางแม่ครับ นี่มันสองตัวครับท่านผู้ชมครับ ตัวน้อยครับ อ้าว แบบนี้ใบไม้ขยับ นี่มันตัวหนึ่ง กวางกิ กวางต้นลำไยนะครับ ส่วนใหญ่มันโดนแมงอะหยังฮุกกินนะครับ นี่ ไปห่อใต้ต้นนะ มีกับฮอยแมงอันนี้กินนะครับ มันละหัวไว้ นี่ ตัวนี้ก็โดนกินเหมือนกัน ตัวนี้เขายังงามแต่โดนกินนะ เสียดายมาก แมงกวางมันก็เลยบ่ค่อยมีนักแล้ว เนื่องจากว่ามันโดนกินไปนัก นี่นะครับ มีตัวใหญ่หล่นมานี่ตัวหนึ่ง โอ้ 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 อยู่บ่นิ่งวะ บ้า นี่นะครับ มีตัวใหญ่อยู่นี่ตัวหนึ่ง โอ๊ย เฉยๆ อยู่เฉยๆ นี่นะครับ ตัวนี้ เขาก็ประมาณนี้ครับ หัวน้อยกว่า หัวน้อยกว่าตัว บ่ค่อยทน ครับ หลังจากที่ผมลองหาสวนนี่ดูแล้วครับ ปรากฏว่ามีแต่กวางกินะครับ กวางน้อย บ่มีกวางใหญ่นะครับ บางต้นก็มี แต่ส่วนน้อยครับที่มีกวาง คือส่วนมากคือบ่มีกวางเลยนะ มีกวางประมาณ 10 กว่าต้นต่ออันนะ เหนื่อยมาก โอเคครับ เดี๋ยวเราลองไปหากันที่อื่นดูนะครับ เผื่อมีแหม ท่านผู้ชมครับ มาดูสวนนี่นะครับ เมื่อกี้ป้าเจ้าของสวนเปิ้นบอกว่า แต่ก่อนนะมันมีนักมากเลยกวาง เปิ้นเก็บไว้เป็นถังสีพุ้นนะ นี่เมื่อกี้ผมลองเขย่าตัวนี้นะครับ นี่ครับ นี่นะกวาง นี่ตัวนี้เขามันพิการ ดู เขามันแป๊ดปิ้นเลย ตัวนี้ ก่อนนี้ครับ นี่ เอาหายใจ นี่ เอ็ด นี่ตั๋ว โอเค เดี๋ยวผมจะลองเขย่าดู มันเหลือต้นตี้มีลำไยแค่บ่กี่ต้นนะ ดูจากฮอยกิ๋นนี่ก็ฮู้แล้วว่ามีนักนะ นี่ นี่นะครับ ฮอยกิ๋นนักมาก เดี๋ยวลองเขย่าดูครับ นี่ ตั๋วนี้ก็มี มันกวางกี้กิ๋นอยู่นี่ นี่นะครับ นี่ครับ นี่แค่ลองเขย่าดูเบาๆ นะ ยังมีนักเลย เสียดายมันอยู่ไก๋บ้านครับ ดู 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 นี่ ตกไหมนี่ ตั๋วนี้น่าจะใหญ่หน่อย ตั๋วนี้ส่งน้อยครับ ปุ้นกวางกี้ กวางกี้ ตั๋วนี้เป๋นกวางแม่ ตั๋วนั้นตั๋วตี้เอาขว้างไว้เมื่อกี้ อู้ ดูตั๋วปุ้นครับ มันโดนแมงหยังกัดกิ๋น เหลือแต่เขาปุ้น เดี๋ยวมาดู ตั๋วนี้ก็เหลือแต่เขา อู้ เขางามอยู่ตั๋วนี้ ตั๋วนี้แหม ตั๋วนี้ก็โดนกัด อู้ ตั๋วนี้เขางามนะ แต่เสียดาย เหลือแต่ นี่ ดูตั๋วนี้ครับ ตั๋วนี้ก็ใหญ่อยู่นะ นี่ ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ครับ แต่หน้ามันบ่หนาเหมือนตี้ต้องก๋าน โอเคครับ เดี๋ยวลองเขย่าดูเรื่อยๆ ครับ เผื่อมีตั๋วใหญ่ มีนักแต๊นะตั๋วนี้ เสียดายมาจ๊าไป ยังมีต้นตี้เหลืออยู่พ่อง ครับ ท่านผู้ชมครับ เมื่อกี้ผมส่ายต้นนี้นะครับ หล่นลงมาสามตั๋ว ดูกวางตั๋วนี้ครับ ป๊าดโธ่ ตั๋วยังใหญ่ครับ มันหล่นมาพร้อมกวางแม่ตั๋วนี้ กวางแม่ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่อยู่ เก็บไว้ เผื่อมันหื่นแล้ว ดูกวางตั๋วนี้ครับ ป๊าดโธ่ นี่นะครับ หล่นมาสามตั๋ว โอ้ โอ้โห เขายังยาวครับท่านผู้ชมครับ นี่นะ แต่ตั๋วบ่ใหญ่นะ เขายาวครับ โอเค เดี๋ยวเก็บไว้หื้อดูช่วงท้ายคลิปนะครับ ตั๋วนี้ยังงามครับ ต๋อนนี้มันบ่าย 2 แล้ว ผมมาตั้งแต่ 8 โมงละ นี่ครับ กวางตั๋วนี้ตกลงมา สายเขย่ามาตกใส่นี่ใยแมงมุมพอดีเลย เหนียวมาก ใยแมงมุม เป็นกับดักของมัน เป็นกับดักของมันนะนี่ ครับ ตอนนี้ 3 โมงแล้วนะครับ สรุปคือสวนนี้นะครับ ต้นตี้ยังเขียวๆ นะ ตี้ยังบ่ได้ตอนกิ่งนะ มีกว่างเกือบทุกต้นนะครับ ถ้าเป็นช่วงป้าเจ้าของสวนเปิ้นบอกว่า 10 วันก่อนนะ เปิ้นมาเก็บลำไยนี่ เปิ้นเก็บลำไยแล้วกว่างมันติดลำไยมาตวยนะ ว่าเปิ้นได้เป็นคุปุ้นนะ ป้า ถ้าหาจะยังนักนะ ว่าตั๋วบ่ใหญ่นะ ตั๋วน้อย เป็นคุปุ้นนะ ถ้ามาช่วงนั้น ผมว่าน่าจะได้ยังนักนะ ดูจากมาช่วงหลังจากตี้เปิ้นตอนกิ่งแล้วก็มีนักอยู่นะ ถ้ามาช่วงตี้เปิ้นยังบ่ได้ตอนกิ่ง น่าจะนักกว่านี้เยอะเลย เปิ้นว่าเปิ้นเอาไปปล่อยหื้อหมดละ ตี้เป็นคุอัน ปันใผ ใผก็บ่มีใผเอา ก็เลยไปปล่อย บอกว่าเมื่อกี้นะ ดูต้นนี้ก็ยังมีกว่างแม่กิ๋นลำไยอยู่บนเลย นี่ครับ เดี๋ยวผมจะหื้อดูนะครับ กว่างตี้ได้ในวันนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะกลับบ้านละ 3 โมงกว่าแล้ว ยังไม่ได้กิ๋นข้าวเตื้อ มา เดี๋ยวมาดูกว่างตี้ได้ครับ ครับ ดูต้นนี้ครับ ยังหลายตั๋ว นี่กว่างกิน้อย ตั๋วนี้แขวนน้อย ส่งมาน้อย ตั๋วนี้ตั๋วใหญ่ แต่ว่าเขาบ่งาม ขาก็หักตึงสอง ตั๋วนี้แต่หัวน้อย เขาสั้น โอ้ย กว่างบ่สมบูรณ์ว่ะ มีเยอะแต่ว่ากว่างบ่ค่อยสมบูรณ์ อ้อ ตอนนี้กู หัวปักขี้ดิน กว่างกิ เสียดายว่ะ กว่างแม่ตั๋วจังใหญ่แต๊ เดี๋ยวขออนุญาตส่ายก่อนนะครับ ส่ายมือเดียวมันบ่ไหว ตอนนี้ฟ้าเริ่มฮ้องแล้ว นี่หล่นมาใหม่ครับ ตั๋วนี้เขายาว หล่นมาตี้เดียวกับตี้กว่างขาหักกับกว่างนี่ นี่เขายาวนะ ตั๋วใหญ่ตวย แต่ว่าเขามันบางว่ะ เฮ้ ถือว่าไม่ผ่าน กว่างรุ่นน้อยทั้งนั้นนะ ปักหมุดไปเรียบร้อยสวนนี่ ขี่รถมาแหมน้อยปะ ห่าน ตั๋วน้อยทั้งนั้น ตัวนี้ก็ตัวน้อยเหมือนกัน แต่หน้ามันหนาเนี่ย ตัวนี้ หน้ามันยาว อ้าว กล้องบ่โฟกัสครับ ครับ สวนนี้นะครับ หลังจากที่ผมหาสวนตะกี้ตี้ว่ากวางหลายแล้วนะครับ มาแหมน้อยนึ่ง ปะสวนนี้ครับ สวนนี้ก็กวางนักเหมือนกั๋นนะครับ ดูจากท้องฟ้าครับ เมื่อกี้แดด แดดจะจ้าเลย มาเดี๋ยวนี้ทำท่าเหมือนฝนจะตกแล้วนะครับ สวนนี้ก็มีนักครับ ถัดไปฝั่งปุ้นแหม ยังบ่ได้เขย่าเตื้อ เดี๋ยวปักหมุดไว้ก่อน เดี๋ยวคราวหน้าจะมาแหมใหม่ครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะหื้อดูกวางตี้ได้วันนี้นะครับ ครับ เดี๋ยวมาดูตั๋วแรกครับ ตั๋วนี้นะครับ นี่ ดูเขา ดูเขา ตั๋วน้อย บ่สมส่วนเลย ตั๋วนี้ได้จากต้นลำไย นี่ครับ ตั๋วแรก ไม่ผ่าน ตั๋วตี้สองครับ ตั๋วนี้ ตั๋วน้อยเหมือนกั๋น ไม่ผ่าน กวางตั๋วน้อยว่ะ กวางนักแต่ตั๋วน้อย ก้นยังเป๋นขี้ดินอยู่ ตั๋วนี้นะ หน้ามันประมาณนี้นะ เขาสั้นครับ ไม่ผ่าน นี่ครับ ตั๋วตี้สามครับ ตั๋วนี้ก็ผ่าน ดูเขาครับ เขายังหนานะ ยังหึกครับ เขาใหญ่ ตั๋วนี่ครับ แมงคังครับ ลองมาเทียบกับกวางมะลิกิ๊กก๊อกสองตั๋วก่อนหน้า ดูหัว แค่หัวก็ต่างกั๋นขนาดแล้ว แตรน ดูเขา ดูความหนาของเขา ดูหน้า โอ้ แต่ตั๋วนี้ตั๋วแดงใหญ่กว่า ตั๋วนี้เขามันงามครับ เอา ลองสดจนนั่นเนาะ เฮ็ดปันได้บะ จนเลย ไม่พันก็ได้เอามาแหม ลืม เอาละ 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 ปาดโธ่ มันอาเขากำหนู ดู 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 จนบะ จนบะ ไปยอม อย่าไปยอม ไอ้กวางป่าก็เก่งเหมือนกันนะเนี่ย ถ้ารุ่นเดียวกัน จนไซส์เดียวกัน ปอได้อยู่ แต่นี่มันต่างกันขนาดเลย กวางป่าตัวน้อยนี่ ใครได้กวางป่าตัวใหญ่ๆ จะอี้ กวางป่าแบบเนี่ย มีตัวเดียวนี่กะ ดูมันอ้าเขา นี่ พอตัวนี้ แอะ จนกลับไปบะ มีให้พันเนี่ย จน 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 เอาแล้ว ขามแล้ว ไหวก็ตัวเต่ากัน เฮ้ย ไอ้แดงนี่ก็เก่งนะเว้ย ไปเลี้ยงดีกว่า มีกูมะ ดูมันแปลงขาม เรียบร้อย ออกแล้ว ออกเปล่า ออกเปล่า เอา ยำมัน เอา มีไม้เคาะอัน เอา ข้ามแอม ยำ ยังบ่ออกเถอะ ยำอยู่ แปลงขาม โอ้ย ยุง แฮม มีแฮม มัน อย่านะ อย่านะ ดูหัว ดูเขา เขายังสูง หัวยังสูง อย่าบอกนะว่าก้านแมงแดง แมงแดงออกว่ะ เฮ้ย แมงแดงบ่ออกว่ะ มันบ่กั๋ว มันพอหน้ามันเต่ากันกะ ดู โอเคครับ ก็ประมาณนี้นะครับ สำหรับคลิปหากวางในวันนี้นะครับ หลังจากที่บ่ได้หามาเป็นเวลานาน วันนี้ก็มาเริ่มทำแล้วนะครับ ตอนช่วง 2-3 วันก่อนนั้นมันเห็ดออกครับ ก็เลยไปหาเห็ด เพื่อจะเอาเห็ดมาขาย ซื้อ เอาเห็ดมาขาย เอาตังค์มาเติมน้ำมันรถมาหากวาง วันนี้ก็เติมไปแล้วไอ้ 170 บาท น้ำมันซ่อมแปลง มาหาถึงบ้านแท้นะครับ บ้านแดนพนา ก็ขอฝากนะครับท่านผู้ชมนะครับที่ดูคลิปนี้นะครับ ช่วยกันกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับช่องนี้ด้วยนะครับ สำหรับคลิปหากวางในวันนี้ ผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ แล้วเรามาปะกันคลิปต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ อ้าว ออกแล้ว ออกแล้วก็ปล่อยนะ ปล่อย